สวัสดีครับ วันนี้
เดี๋ยวนะ
รายการ MEECHAI Official วันนี้สิย่างหมูแล้วครับ ย่างหมูกิน
เออเบิ่งได้ด้วย
ดอกรัก
กัดหมูเยอะรักเลย
จัดอุปกรณ์เนี่ย
เออ น้องรักไอ้ขายคนนั่นแหละ
มองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อย
เออเดี๋ยวนะ โอ้สถานการณ์เสื้ออีกแล้วอีกแล้ว
อิสระ ออกสื่ออีกแล้ว
มาไม่เอาซื้อเลยบางก่อน
นะครับ น้องอาร์มนะครับทีมงานเรากะเช้าครับ วันนี้ดอกรักจะย่างหมูครับ
พอแล้วไปกลับบ้าน
เฮ้ย เอาออกดีๆหน่อยดิโอ้โห เอาออกยังไม่
พอแล้วกลับได้ไหมอะไรวะ
โอ้โหน้ำจิ้มเราน้อยไปไหมวะเนี่ย
โอ้ตัวใหญ่เลยเนี่ย หมูมาจากนครพนมหมูไม่ใช่ว่าส่งมา
นะครับย่าง มันนี้ย่างหมูครับนี่น้ำจิ้มรสเด็ด
นครพนมเปล่าเนี่ย
ตำไปแล้ว
หมูมาจากนครพนมแน่นอน
อันนี้
ให้อาร์มนี่เหรอครับให้อาร์มมาไหน
ไอ้
ให้อาร์มได้ไหมไหน
ย่างไอ้
อาร์มมาไหน
หน้ากากหมูครับ อ่ะดอกรักเจ้าว่ามีประโยชน์ถือกล้องถ่ายข่อยเดี๋ยวข่อยจัดการเอง
ถ่ายให้มีไส้แน่นอนถ่ายให้มีไส้ในเจ้า
เดี๋ยวจัดการเอง
มีคนเล่นสล็อตด้วยนะครับผมใช่
อะไรวะ
ย่างหมูครับ โอ้ย หมดตายวะ
โอ้มันหลายเลยสมควรเลยอำตัวใหญ่แล้วเนี่ย170 มันเริ่ม
บอกแล้วถ่ายรูปด้วย
ถ่ายเนี่ย
มันจะมีไว้ช่องเล็กๆอะตรงถ่ายรูปอะ เห็นปะ มันเป็นวิดีโอปุ่มแดงเนี่ย
เออผมอยู่ข้างล่าง
ถ่ายไปนั่งไม่ถ่ายอันนี้ไปนั่ง
หายไปแล้ว
วอยถ่ายให้เขาเบิ้งวันนี้สิย่างหมูครับพี่น้องเฮ้ยบุมีแนวมักด้วยวะมักรุ่นเดียว
เด้ซ่อนหอยอ่ะ <laughs> ซ่อนหอยกุ้งใหญ่
ลุกถ่ายดีๆ
ตามดูแค่นี้ว่าไม่ตามดูแค่ตาม
เฮ้ยพยายามจับโฟกัสนะแม่ดอกละ
ใหญ่
คุณ
สนับสนุนโดยลีโอนะครับ
เป็นลีโอ คุณตลกอ่ะเท่าไหร่อ่ะ
ตลกอาจจะสิ
นะครับ หน้ากากหมูครับ
ถ่าย
170 บาทครับ170 บาทครับ ถือว่า ยังแพงอยู่นะ แพงอยู่แต่ก่อนซื้อ140 บาทนะ
สี่จุดนครพนมตัวยังถูก
แต่ราคา แต่ราคามันก็ พอรับได้
ยางถึง ใส่เอาไปใส่
เครื่องปรุงบะหมี่นะครับ
ตัวละไก่ไม่ดีเออคนไทยน่ะ โอ้ยมีชัยจะไปเที่ยว บอกสีเดียว
มักน้ำมันหอยมักน้ำมันหอย อันนี้บ่มีหยังให้กินครับ
หอยโขมครับหอยสลี
บอกรักคุณตลกเหรอ
จะลงโซเชียลแล้วแต่ลง
ลงโซเชียลคุณยังตลกอยู่เหรอ ฮะ ทำ
กับเขากินได้ครับกินไม่ได้ก็ย่างให้ลงอีแล้วกินด้วยครับ
เตรียมตัวย่าง
ไม่ได้
โอ้ยมือเปื้อนได้ป่ะเนี่ย โอ้จับเดี๋ยวล้างมือกันแป๊บนึง เปิดน้ำไหมนะ
โอ้บักกระเทียมเลยเนาะ เทียมพริกไทยเนาะ
เยี่ยมเลยเยี่ยมเปิดหน้า
เปลี่ยนที่เรา สุดยอดครับพี่น้อง
ไม่ใช่
โอ้ย
มันหนาทุกเลย เอาขึ้นแน่
ร้อนบ่ความรับแล้ว
อยู่เขาใหญ่ป่ะครับอยู่ในป่าเปล่า
ฮะ มีดบ่เข่าครับ
มีบ่คมหรอกนี่ลงไป
มีนะมีนะ มีเป็นก๊ก เป็นไรวะเล็กอ่ะใจ
ไอ้คนก้อยมัว
ยอดถ่ายรูปด้วยนะครับ ถ้ามีช็อตถ่ายรูปก็ถ่ายด้วยนะครับ
เดี๋ยวหยกเบียร์ก่อนเออเห็นแล้วรู้ว่า
ถ่ายเดี๋ยวถ่ายท่านผู้ชมนะเนี่ย
ถ่ายรูปถ่ายรูปต้องเบียร์ของ อันนี้ดอกเล็ก
นะครับ
เอ้าคุณสาวทำสาวเลยสาวมอง
ผู้สาวได้ยินรถฟ้า
อยู่ที่เหมือนกัน ดีเลยผม
มาย่างเลย เพราะน้ำจิ้มเฮารสเด็ดอยู่แล้วเฮาบ่จำเป็น
เอามือกล่องมือกล่องเอามือกล่องมือสั่นละ
ภาษาบอก
เมื่อกี้ภาษาดีเลย
เออกันอะไรอยู่เคยูมูระ
เออเขาใช่ดีด้วย
มีพวกเขาอะ
ที่ดูไหนก็มี
มือย่างจากสุรินทร์ครับ
ในมือย่างเจ้าก็เดินถ่ายเลยนี่นะแม่
กินไม่ได้ก็ให้แล้วกินนะครับ
แล้วคือใครครับ
มาสิ
ฮะแล้วคือใคร
เราพอที่นี่นะครับ <laughs> เราพอ
เดี๋ยวเราพอที่นี่ รับเบียร์หมดแล้วยายรับเบียร์หมดนึง แล้วหลงรักแล้ว นี่ยำแล้ว หอมแต่ว่าแต่ในอย่าง ได้รับเบียร์หมด
สุดยอดครับ
กระดอก
สุดยอดของการย่าง
อามใส่หินสามก้อนนั่นนะ หินสามก้อน
คนแรกไม่ใช่ไง
คนแรกแต่ผมยังไม่มา ใคร
ไม่ได้ใจ
ไม่ใช่คนแรกคนนึงของเจ้านำ
เฮ้ย
โอ้ยคนที่สามของเจ้า
แล้วก็ขวดสามไง
คนพวกนี้
เขาถามขวดแรกไง
เออพวกนี้มันสื่อสอง
แล้วแต่คนเนี้ยกับ
มันก็หรอก
ใช่เออ
นั่นแหละ
ของมิชัยยังไม่จ่าย
อะไรคนแรก
ของผมไงขวดหนึ่งไง
ใช่ไม่นี่ของเรา
เมียพ่อใหญ่ให้คนแรก
จะได้จ่ายเหมือนกันเลย
มันรู้แล้วใจแล้วเมียพ่อใหญ่ให้ลังเนี่ย
นั่นแหละ
เมียพ่อใหญ่ถามมีโยอ่ะเราถูกใจมันบอก สงสัยเมียของ แต่เมียแบบ
ใคร
ก็ผมที่แหละเป็นคนขอแค่นั้นน่ะ ขอไปให้100
เอาไอ้ผู้บอกกำลังระวังยาเบื่อเนี่ยเด้อ
ฮะ
ที่เหลือกันของดอกรักก็มีใจนะ
นะครับ
ใช่
สุดยอดครับ
ผมบอกว่าซื้อกับข้าวมาไม่มีแนวแก้วะเดี๋ยวบอก
อันนี้ย่างหมดเลยครับ
เจ๊ให้มัน100
เดี๋ยวผมจะรีบ
ครับ
ขั้นตอนต่อไปจะรีบซอยไว้ให้
ใช้น้ำ
ยังไงเสริมดั้งอ่ะเนี่ยดั้งหมูไปเลย
จะรีบย่างให้มืออาร์มน้องอาร์มนะครับ น้องอาร์มทักทายกล้องหน่อยครับ ไอ้เนี้ย
เอาดั้งหมูมาแช่เย็นไว้อ่ะ
เอามือย่างมือย่าง
มือย่างนะครับ ต่อไปนี่จะเป็นดาราประจำช่องนะครับสำหรับดอกรัก
เอาละถ่ายเลยเนี่ยนั่นแหละ
เราจะอัพโหลดลงเลยไม่มีการตัดต่อสคริปต์นะแล้วถ้าวันไหนคุณทำผิดนะ
เออ
มันจอที่มือเปล่าแน่
เหมือนคุณจะนี่มือเปล่าอะถ้าคุณทำดีก็ถ่ายความดีทำไม่ดีก็ถ่ายความดีไม่ลงหรอกทุกอย่างอะดีก็ถ่ายไม่ดีก็ถ่าย
8 นาทีแล้ว
ถ่ายไว้ เดี๋ยวผมตัดต่อเอง ยอด ถ่ายตอนสับนี่
เด็กกระตวม
โอ้โหหน้ากากของแท้
นี่ซื้อตลาดครับถ้าจะได้เป็นตัวนี่ก็อยู่นครพนมนะครับมีเป็นคอก
เนื้อหมูหรืออะไร
หมูครับหมู
หมูหรืออะไรครับ
โฆษณา ไปด้วยเลยนะครับ
หมูเหรอ
ราคาเป็นกันเองนะครับราคาเป็นกันเอง3 ตัว 100ครับไม่ใช่
ถ้าเรากี่เคปไปต่อเอา ได้อยู่ตัวละ500
แต่อยู่เนี่ย เดี๋ยวให้มือของพ่อมัน โอ้แน่นอนคุณเรียนมือย่างเหรอ
สุรินทร์มือย่างครับ
ถ่ายมือย่างมึงดิเออ ต้องรักคุณต้องถ่ายเป็นมือกล้องให้ดี
ไม่ผ่านนะดอกรักอ่ะ เป็นดาราก็ไม่ได้
ถ่ายอะไรก็ไม่เดินไม่อะไรขยับเลยอะ
หาตั้งกล้องไง หาตั้งกล้องเฉยๆ
ยืนคืนแล้วไม่ไหวนั่งบ้าง
ไอ้ซอกาวไม่ใช่นะ
และนี่ มือชิมจากโคราชนะครับ
มือชิมกันคนละเอาทีเลยเนาะ
เฮ้ย ยังไม่ได้ชิมเลยจะไปแล้ว
เรากินเนื้ออะไรกินได้แต่หมูนะครับ
เดี๋ยวล้
กับหมาอ้าว
กินแต่หมู
างถ้วยก่อนครับพี่น้อง
โอ้ย
เดี๋ยวจะซอยหอม
ขนาดคนถ่ายมันยังนวดให้เลยคิดดูอ่ะโอ้
ขายคนย่างดิโอ้โห
คนถ่ายกองจ้องกองจ้องเลย
เวลาผมเดินออกจากเฟรมคุณก็หาที่จับ
เออ
นี่ตาย
เฮ้ยเขย่าไฮโลหน่อยครับเขย่าไฮโลหน่อย
ตากล้อง
ไหนตรงตียาวะ
ตากล้องก็ต้องเบ้าตากล้องก็ต้องเบ้า
ดอกรักเลย
นะครับ
ดอกรักใครไม่ใช่ ใหญ่หัวเราะ
ไป หัวเราะเดี๋ยวเตรียมกดไลค์กด แชร์ได้เลยนะครับ
เอาเจ้าของร้านของเราครับโอ้
นะ
ของร้านของเรา
โอ้วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศดีเว้ย
ถือดีๆถือดีๆมื้อนี้บ่ได้ทายเองนะครับพี่น้อง
มีไส้หยกแก้วนั่นนะ
อู้
เนื้ออยู่ในเนื้อ
จวดจวดครับออกกาครับนี่นะครับสังคมโรงงานบ่มีอย่างไรออกมาเดี๋ยวพี่เดี๋ยวน้อง
จวดจวด
ใจป่าทำไมกูเป็นนี่เยอะจังวะ
ไม่ได้จะนอนกูเป็นดีเยอะแท้ ไม่ต้องพูด ดอกรัก
คุณ อยากให้ FC โอนตังมาใช้หนี้คุณเหรอ
อ่ะเนี่ยดอกรัก มาแล้ว เดี๋ยวพี่ดินให้
เป็นวิดีโอ
ครับพี่น้องเมื่อกี้กล้อง เมื่อกล้องเป๊กเราเลยกล้องรุด มีเนียมแบร์ครับมีเนียมแบร์
ใช่บอกกลับบ้านใช่
บ่
นี่ นี่น้ำจิ้มเนี่ยทานเทียบเลย
มันจิ้มเทพ สุดยอดนี่ลูกทิ้ง จากริเวอร์
จาก
ยอด
ยางชุมน้อย
ยอดน้ำจิ้มเนี่ย
ถามแล้ว
น้ำจิ้มจับตายเลยอร่อย
ถามอาจารย์ เตรียมตัวไปเฮ็ดงานแล้วตอนนี้
นี่ครับย่างหน้ากากครับ
Okay.
หลังจาก
อามาแค่มา
ต้องยกเครดิตให้ ยกเครดิตให้มือย่างไงดอกแรก
อามสุรินทร์
ถ่ายมือย่างหน่อยเนี่ยดูหน้าตามือย่างหน่อย
ย่างพอดีเลยอ่ะ แต่เฮ้ยเมื่อกี้ใครวะ
ไอ้เนี่ย นี่มือลินเรามือลิน
มือลีนมือลีนมือลีนโอ้มือลีนแสบตาใหญ่เห็นหน้าเลย
FC จำได้ นะครับมาถ่ายมันไกลๆดอกแล้ว
เออ
ดู ระดับ
โอ้ย่างพอดีเลย
มีเนียมแบร์มีเนียมแบร์ สุดยอดครับดูการกินครับเจ้าอย่ากลืนน้ำลายน้ำข่อยเด้อท่านผู้ชม
ผมเกินแล้วครับ
ดูการกินครับ
เอาเมียแท็กมาจงไว้ให้ด้วย
แซ่บแปะตาย
จงไว้ให้ด้วยเมียแท็กมาแล้ว
สุดยอดครับ ถ่ายดีเด้อเมื่อนั้น เมื่อกล้องสมัครเล่น ถ่ายแล้ว ดุดครับพี่น้อง ใครดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับนี่พี่น้อง สุดยอดเลยครับ รายการ
เนี่ยหลาย
นี่แหละครับ ชีวิตสังคม
ตามมีไส้ก่อนหน่อยนะ
หนุ่มโรงงานครับบ่าวสาวโรงงานมาล่าฝันกันครับ
เอา มันมีไส้จวดมาเนี่ย
เอ้ย
โอ้วะ มันปุ่นเลย
ไปย่างอีกจักหน่อยนะครับตัวนี้
เออ ใจหน่อย
เนี่ยครับ
ไม่ใช่เดี๋ยว โอ้ยจะแสบเลยว่ากันเนี่ย
อ้าวกินครับ
จวด
ชิมเบิ้งถ่ายทางงานตอนกินเนี่ย มองกล้องเลยมันเหมือนอร่อยหน่อย
แสบแสบแสบ
สุดยอดเลยครับ
กัดฟันพูดเปล่าวะ
เอ้ยกัดฟันพูดหรือเปล่าว่าตากล้องบอก
ตากล้องยังมือตันดิ
ยายกินหมูบ่ยาย
สุดยอดครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียง อุ้ยหายไปที่เรา โอ้ กำลังจะจบกำลังจะปิดคลิปเลยเหรอครับ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ คนละแชร์ครับ สำหรับย่าง หน้ากากหมูครับถ้าอยากให้เฮ็ดหยังกินก็ คอมเมนต์ว่าครับ จะทำให้กินครับ เป็นยูทูบเบอร์มือใหม่ครับ อาจตัดต่ออาจจะบดีก็ขอไปด้วยครับ ก็เอาซ้ำนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝาก เนื้อย่างหน้ากากหมูครับพี่น้อง สวัสดีครับ กดกันเลย ขอบคุณครับสำหรับการรับชมครับ